สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นวันเสาร์ วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ววันที่27นะรู้สึกวันที่27ก็ ไม่มีอะไรมาก บิตคอยก็ลง เหรียญกาล่าก็ลง แล้วก็เหรียญอื่นๆก็ลงนะ เป็นช่วงเหรียญไม่ได้ขึ้นอะลงมาแล้วแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมากอะ ก็อยู่ที่3.3 ล้านนะ เงินตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากก็พักไว้ก่อน เพราะว่าแอดมินก็บอกแล้วว่าไปลุ้นปีหน้า ปีนี้ก็จะขึ้นหรือจะลงก็ปล่อยมันไป ลงยิ่งดีด้วยจะได้ขึ้นแรงๆ แล้วก็สำหรับวันนี้จะมีประเด็นเรื่องของว่า ถ้าเราจะซื้อกลยุทธ์ของแอดมินคือ ซื้อเหรียญนะแล้วก็ถือนะใช่ไหมกลยุทธ์อย่างเงี้ยก็คือมันจะมีแบบบางคนอ่ะก็คือจะซื้อเฉลี่ยดีไหมหรือจะซื้อแบบตุ้มเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย คือสองกลยุทธ์เนี่ย มันก็คือให้ มันมีความแตกต่างกันนะอย่างซื้อเฉลี่ยก็คือมาประมาณว่าเป็น DCA อ่ะซื้อเฉลี่ยทุกเดือนอะไรเงี้ย เป็น DCA อ่ะแต่แอดมินว่า DCA มันเหมาะกับคน ที่ไม่เสี่ยงนะเน้นปลอดภัยอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเล่นอย่างเงี้ยก็คือว่า ราคาที่ได้อะมันก็คืออาจจะแบบ ไม่เสี่ยงมากเพราะว่าได้บางทีก็ได้สูงบางทีก็ได้ต่ำอะไรเงี้ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปก็อาจจะ ไม่ได้แพงมากแต่ว่า กำไรอ่ะบางที เราซื้อไปแล้วมัน เราเฉลี่ยอยู่ดีๆมันก็ขึ้นเลยก็เยอะๆเลยเราก็อดนะ เราเพราะไม้หลังๆเราต้องไปซื้อแพงอะไรเงี้ย สมมติเราซื้ออยู่ที่มัน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างกัน บิตคอยน์เนี่ยเราซื้ออยู่ที่ 94,000 ใช่ไหม แล้วเราคิดว่าไปซื้ออีกทีเดือนมกราอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเดือนมกรามันขึ้นไป 200,000 อะไรเงี้ย เราก็ต้องไปซื้อ 200,000 เฉลี่ยก็คือ 150,000 เห็นป่ะ มันก็คือมีความเสี่ยงตรงที่ว่า คือความเสี่ยงต่ำไง แล้วก็แต่ผลตอบแทนก็จะต่ำไปด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราซื้อตรงนี้ตุ้มเดียวเลยแล้วถือ ถ้ามันขึ้นไป 200,000 เราก็ได้รวดเดียวเลยอะไรเงี้ย <coughs> ก็ สำหรับแอดมินอ่ะในช่วงการลงทุนแรกๆอ่ะแอดมินซื้อเฉลี่ยนะเพราะแอดมินไม่กลัวไงขี้กลัวตอนนั้นใหม่ๆอ่ะมือใหม่ขี้กลัว แล้วก็พอซื้อปุ๊บ ไม่กี่เดือนอ่ะเพราะตอนนั้นเป็นหุ้นไงหุ้นมันลงอยู่ 3-4 เดือนอ่ะ ลงอยู่ 3-4 เดือนใช่ไหมส่วนใหญ่มันลงประมาณ 3-4 เดือนเต็มที่อ่ะเวลาขาลงแรงๆอ่ะ แล้วมันขึ้นไปเลยแอดมินก็วางแผนว่าเอ้ย ทยอยซื้อทีละปีดีกว่ามั้ง ซื้อเดือนละครั้งอะไรเงี้ยทุกๆเดือนอะไรเงี้ยดีกว่า กลายเป็นไม่ทันได้ซื้อเลย ซื้อได้แค่3 เดือนแล้วก็ขึ้นไปเลยแล้วก็ไม่ได้ซื้อแล้วเห็นไหมนี่คือ DCA ไงบางที DCA มันก็มีความเสี่ยงตรงมันก็แบบ บางที มันก็ปลอดภัยก็จริงแต่ว่าอาจจะรวยยากหน่อยอะไรเงี้ย หลังๆแอดมินก็เลยมาใช้นี่ดีกว่ารอให้มันซื้อรอให้มันจุดกลับตัวลงมาต่ำสุดอะ วิกฤตลงมาต่ำสุดอะแล้วก็รอจุดกลับตัวแล้วก็ซื้อจุดนั้นดีกว่าจุดเดียวไปเลย ซึ่งล่าสุดก็เพิ่งเริ่มเอามาใช้กับ TFEX นี่แหละ แล้วใช้กับ TFEX ก็ได้ผลเลย <laughs> เพราะว่าซื้อปุ๊บ ซื้อ TFEX อะที่850น่ะตอนนี้มันอยู่900กว่า ก็กำไรเยอะนะเพราะว่าซื้อตุ้มเดียวเลย500สัญญาเยอะเลยนะ เห็นไหม ก็มันอยู่ที่แล้วแต่ถ้าเกิดคน แต่ผมนั้นแอดมินแนะนำนะถ้าอยากจะรวยต้องซื้อตุ้มเดียวอะไรเงี้ยจะรวยกว่าถ้าเกิดสมมติซื้อ DCA อ่ะอาจจะไม่จนแต่อาจจะไม่จนมากแล้วก็แต่อาจจะไม่รวยมากอะไรเงี้ย แต่แอดมินอ่ะเน้นรวยไง ก็เลยต้องซื้อตุ้มเดียวแต่ว่าใช้การจับจังหวะอะไรเงี้ยดูอะไรเงี้ย แต่สำหรับเหรียญนะบิตคอยน์อ่ะแอดมินใช้ DCA นะแต่ DCA ไม่ได้เป็น DCA ทุกเดือน DCA ตามราคา เหมือนกับว่าเฉลี่ยตามราคามุดลงจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไงลงมา 50% ลงมา 35% ลงมา 25% ลงมา 17% อะไรเงี้ยจะคิดเป็นอย่างเงี้ยซึ่งถามว่า มันก็ดีไหมมัน คือแต่แทนที่มันให้มันลงทีเดียวไงแล้วไปซื้อดีกว่า <laughs> ไม่ดีกว่าเหรอมุดลงมาเหลือ 20% แล้วซื้อทีเดียวมันได้เยอะกว่าแอดมินดูแล้วเสียดายอยู่เหมือนกันอ่ะครั้งที่แล้วก็คือมันเลยทำให้ได้ไม่เยอะไง จากที่ต้องได้มากกว่านี้ และแอดมินไปซื้อเหรียญเล็กๆด้วย แล้วพอซื้อเหรียญเล็กๆอ่ะ BTC อ่ะมันลงก่อนไงเหรียญเล็กๆไม่ได้ลงตามแล้วก็กลายเป็นซื้อสูงไปเลย กลายเป็นติดเหรียญซื้อสูงเหรียญเล็กๆเลยเวลามันกลับตัวเป็นขาขึ้นอ่ะมันเลยได้น้อยกว่าที่เป็นความเป็น น้อยกว่าที่คิดไว้อะไรเงี้ย แต่ก็ยังได้อยู่ดีอ่ะ3.3 ล้านก็ไม่น่าเกลียดอะไรเงี้ย เนี่ยจะบอกให้ฟังว่าการ ประสบการณ์นะจากการ DCA หรือจากการซื้อเฉลี่ย จากการซื้อตุ้มเดียวเลยแล้วก็จับจังหวะเอาไหนได้ดีกว่าแอดมินตอบเลยว่าจับจังหวะซื้อได้กำไรเยอะกว่าเยอะเลยแอดมินได้เยอะมากนะ TFEX รอบที่แล้วอ่ะ ตุ้มเดียว500สัญญาที่850นะ <laughs> เนี่ย เห็นไหม ปรับกลยุทธ์ ชีวิตเปลี่ยนนะ ก็ลองไปคิดเอาเองกันว่าจะทำยังไงตัดคลิปก่อน